สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับ มา นี่ก็น่าจะเป็น part ที่ 5 แล้วเนาะ ถ้าไม่ได้รวมกับที่ผมมาไลฟ์ในวันอาทิตย์ <laughs> เนาะ วันอาทิตย์ เป็นไงครับ หมดและสงกรานต์ หลายๆคนก็เริ่มจะต้องกลับมาทำงานกันแล้วใช่ไหม คิดถึงงานไหมครับ ส่วนเด็กๆก็ยังปิดเทอมกันอยู่เนาะโอเค ยังไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับ มา เดี๋ยววันนี้ครับ ผมก็จะ ผมยังไม่ได้เล่านี่เลย ว่าในไลฟ์ผมมาทำอะไรบ้าง เนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้ในไลฟ์ผมทำอะไรบ้างก็ไปดูได้ ผมไม่ได้ลบคลิปนะครับ ผมก็มาทำการจัดของนะครับ นิดๆหน่อยๆ ตอนแรกว่าทำสวนอะไรอย่างนี้ก็ยังในไลฟ์ก็พูดไปเรื่อย <laughs> อันนี้ก็มาตัดไม้ข้างหน้าทิ้ง แต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็จัดของในบ้านนี่เลย ทำให้ห้องครัวเป็นห้องครัวครับ เห็นไหม ทีนี้พอเวลาผมเอาของมายัดเงี้ย มันก็จะได้อยู่แค่ที่เดียว จะได้ไม่งง เอาอาวุธอะไรผมก็ไว้ตรงนี้ เห็นไหม เป็นไง จิจะ เป็นจิเป็นจะ เป็นจะจริงจา <laughs> เล่นเองขับเองแหละ อ่ะ แล้วก็ตะปูตอนนี้ผมมีเยอะมากนะ แล้วตอนนี้ถังน้ำมันอะไรของผมมาใช้ได้แล้วนะ ไอ้เครื่อง หัวจ่ายเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ยังตอนนี้ generator ของผมเหรอ มันเช็คยังไง นี่ ตอนนี้ generator ของผมยังอยู่ได้อีก 41 วัน ไงอยู่เยอะไหม ยาวไหม <laughs> mod ล้วนๆครับ ไป วันนี้ ผมจะลุย โอ้ค้าง <laughs> วันนี้ผมจะลุยข้างล่างครับ แล้วก็ตอนไลฟ์ผมก็มาเก็บของตรงนี้แล้วก็มาแยกของ พวกตู้พวกเตียงอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เจ้าค้อนปอนไหมครับ นี่ไปตอกตรงนี้กัน มาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง พูดแล้วเราก็ไปเอาค้อนปอนมาก่อน เดี๋ยวลืม แล้วก็ตอนนี้ผมพกปืนไว้แล้ว เผื่อจังหวะได้ใช้ครับ จังหวะได้ใช้นี่คือเผื่อเจอเนมิซิสครับ <laughs> ผมกลัวเจอเข้าไปในที่แคบแล้วเจอเนมิซิสแล้วมัน ไม่อยากเข้าใกล้อ่ะพูดตรงๆไม่อยากเข้าใกล้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตะข่ายดักปลาไปวางด้วย เอาตะข่ายดักปลาไปวางก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับ <laughs> ทีนี้ก็จะมีปลากินแล้ว แต่ตอนนี้อากาศเราหนาวก็ปกติ อากาศติดลบ 5 องศาครับ อาจจะถึง 10 ในบางโอกาส แล้วก็ส่วนบ้านที่ผมจะเดี๋ยวค่อยสร้างกำแพงครับ ให้ข้างหน้ามันพื้นที่เพิ่มหน่อย เวลาเอารถมา เวลาเก็บของจะได้รู้สึกแบบสบายใจครับ โอ้ <laughs> จักรยานขับโคตรยาก โห คือพายุแรงมากครับ ดีแล้วที่เราแต่งตัวแบบแน่นชุดแบบนี้ ไม่งั้นหน้ายู่แน่ หนาวครับ <laughs> อุ๊ยมีซอมบี้ว่ะ วิ่งซะด้วย มา ตบด้วยคอมแฟก หัวแข็งนะมึง อย่างน้อยปิดไว้ ให้ซอมบี้มันแบบโดนประตูมันจะได้ทุบประตูครับ เพราะว่าการที่เราทุบเนี่ย มันจะเกิดเสียง มา เริ่มจากประตูนี้ก่อนเลย มีซอมบี้จริงด้วย ไม่รู้กี่ตัวครับแต่ผมออกจากตรงนี้ก่อน อยู่ที่โล่งๆไว้ ไล่เลยครับนี่เจอละเจอละเจอละ ลากมันออกมา นี่ไง ผมมีอาการหิวแล้วฮะ <laughs> โอเค ที่สุดท้ายครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ก็เจอ generator 2ที่เนาะมีตรงนี้แล้วก็สั่งอันสุดท้าย เราค่อยมาเอาแล้วกัน แล้วก็นี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มา <laughs> ก็ได้เยอะอยู่ปะ ตรงนี้ถือว่าเคลียร์ครับ ผมควร mark ก่อนเดี๋ยวลืม เคลียร์ครับ ส่วนหมู่บ้านตรงนี้ ผมค่อยมาเคลียร์แล้วกัน โห เฮ้ย มันเห็นผมว่า เหมือนจะมีของนะตัวเนี้ย น่าจะเป็น Survival ครับ เขาน่าจะพลาดท่านะคนนี้ เฮ้ย ไม่น่าเลย ผมว่าชัวร์ครับเขาน่าจะพลาดท่านะคนนี้ โดนซอมบี้จัดการไปเรียบร้อย เฮ้ย เฉยตกใจหมดเลย เอ๊ะ ทำไมใช้ เอ๊ะเป็นขวานเหรอ อ้าวไม่ใช่ค้อนเหรอ <laughs> แย่ละเดี๋ยว ใช้มันเป็นอย่างๆครับเดี๋ยวงง อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าวิ่งหรือเปล่า เฮ้ย เดินเร็วกว่าเดินช้าครับ ทุบเลย เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ บ่ายโมงแล้วครับ หลังรถคันนี้มีอาหาร ตอนนี้ผมหิวแฮะ แต่ผมอยากได้รถไปใช้มากเลยอะ แม่งล็อก โคตรเซ็ง นี่ก็ล็อก <laughs> ล็อกหมดเลย นี่อยากได้กระบะคันนี้ครับ โคตรเท่ จะเก็บได้แค่ โอ้ยเชี่ย <laughs> โทษทีครับ ตกใจเสียง โอเค อันนี้น่าจะเป็นร้านอาร์เคดนะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร ก็แย่ละ โอเค เหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียว ในอาร์เคดเคลียร์ครับ โอ้โห เต็มเลย ด้านนิตยสารมาเพิ่มเติมครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เฮ้ย เอาล่ะ ความหวังครับ ไม่รู้ว่าคันไหน เจอกุญแจรถครับ แล้วก็ นั่นเป็นร้านขายซีดีเนาะ ผมว่า เต็มไปเลยหมดเลย ฝนตกเหรอ โอเค ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่สองคันนี้ครับ แล้วมันคันไหนอะ เอาล่ะ ปลดล็อกก่อน มีนิตยสารด้วย เอามาก่อน แล้วก็มีข้อความที่เขียนไว้ครับ เก็บไว้ ไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้เขาจะไปไหนนะ ฮึบ อาฮ่า เอาล่ะ ผมมีรถใช้แล้วครับ โอ้โห เยี่ยม ยัดเลย เต็มละ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหา เราสามารถวางบนที่นั่งได้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็จักรยานเหรอ เอาไงดี ผมจะใจนึงผมยังไม่ได้อยากได้คันเนี้ย แต่ช่างเถอะเอามาก่อน ได้มาแล้วเอามาก่อนครับ ข้างหน้ามีซอมบี้โอ้เฮ้ยวัคซีนว่ะ ซอมบี้วัคซีนครับ เอาเดินมาหาเลยเว้ย ถึกจังวะ มาดูกันได้ไหม โอ้ได้แต่ tactical กระเป๋ามาว่ะ เฮ้ยแต่ tactical มันดีกว่าแฮะ เปลี่ยนเลยเฮ้ยนี่ไง ได้วัคซีนมาแล้วครับ1โดส เยี่ยม แล้วได้กระเป๋าใหม่ด้วย คืนให้แล้วขอด้วยขนมเอาละ มีวัคซีน1โดสครับ จะไม่พลาดโดนกัดจะดีที่สุดนะ <laughs> โอ้ฝนตกละ เอ๊ะ ผมก็ทะลุมาตรงนี้แล้วแฮะ อันนี้น่าจะเป็นร้าน พวก อะไร <laughs> หน่อยแน่ หัวยู่เลยมึง โอ้โหนิตยสารเยอะมากครับ แล้วก็มีแผนที่อุ้ยมีแผนที่ที่เขียนไว้อยู่3ครับ เอามา พวกนี้เหรอ ไม่ต้อง ปล่อยฝนตกไป แสดงว่าน่าจะใกล้แล้วครับใกล้เข้าใกล้ฤดูร้อนแล้ว มีรถไม่ใช้ครับผมอะเดิน <laughs> ตรงนี้มีรถเพียบเลย มาซอมบี้2ตัวครับ โอ้ย ฟู้ดมาครับ เยี่ยมเลย แต่โห อะไรมันกองนักหนาวะน่ะก่อนอื่นใน2ตัวเนี้ยมันเดินหรือมันวิ่งแล้วมันมีแค่2ตัวจริงๆไหม ผมค่อยๆลากมาดีกว่า กลัวแจ็คพอต นี่ไง critical ไปดิ80ตายเลย ยังไม่รู้ตัวครับ เคลียร์ มันทุบทำไมวะห้องนี้ โอ้ร้านขายทีวีครับอุปกรณ์ไฟฟ้า แสดงว่าอยากได้ทีวีอะดิ <laughs> งั้นขอแทนละกันนะ โอ้ อันนี้ถือว่าดีนะเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าดี อุปกรณ์ไฟฟ้าเต็มเลยครับ ซึ่งเราจะมีถ่านไว้ใช้งาน แล้วก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ใช้ครับ เยี่ยมเลย ถือว่า mark ไว้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต้องมาครับ ก็คือ food mart ซึ่งผมจะใช้เป็นแอปเปิลไว้ที่นี่ก่อนของพวกนี้ โอ้โห ทำไมไม่มีใครบอกผมเลยว่าถ่านผมหมด โคตรเอาแต่ใจอะ <laughs> ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจุดอับสายตาครับ ถอยก่อน โอเค เดินไว น่าจะเป็นร้านซักรีดปะเอ้ย ร้านซักรีดก็แย่แล้ว ซักผ้า ผมไม่ควรทำอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าฮึบเข้าไปแล้วตายรู้เรื่องเลยนะ ซอมบี้อาจจะอยู่ข้างในนั้น <laughs> เจอแบตเตอรี่ที่มีแบตเตอรี่อยู่ด้วย แบตเตอรี่ที่มีแบตเตอรี่อยู่ด้วย โอเค เคลียร์ครับ ไม่มีอะไรเลย มีเงิน ได้อยู่ มีเครื่องซักผ้าแล้วครับ ค่อยมางัดเอา มีร้านอาหาร นี่ก็ร้านอาหาร เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เสียงประดับฉากแม่ง เฮ้ย ร้านยา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าร้านอาหารก่อน มีวัตถุดิบเต็มเลยครับ โอเค ตรงนี้ถือว่าปลอดภัยครับ ในระดับหนึ่งนะ <laughs> ไม่แบบปลอดภัยทั้งหมด โอเค เราเอาเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญก็พอ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะ แล้วความเงียบมันกำลังจะมา ซึ่งมองว่ามันเป็นข้อดีแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร เอาผมลืมชื่อ คุกกี้เน่า <laughs> ลืมชื่อในชั่วขณะ ไอ้ถังดับเพลิงไม่จำเป็นหรอก บ้านเราอยู่ใกล้แม่น้ำฝนตกอีกรอบแล้วครับ ไม่งั้นผมหลอนเสียง ผมหลอนไปหมดแล้ว เอ๊ะ มานี่ทิ้งเลย อุ้ยน้ำจะหมดว่ะ ก่อนอื่นผมหาอะไรกินก่อน มีอะไรไหมนะที่กินได้ <laughs> กระเทียมป่า เฮ้ย โอเค เข้าอีกร้านหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ ดูสิ มีเครื่องเล่นเพลงครับ แต่ข้างในก็ โอเค ได้อยู่ พอมีของที่ผมต้องการอยู่ แต่มีอาหารอะไรที่มันกินง่ายๆบ้างไหมนะ มีแครกเกอร์แค่นี้เลย แล้วก็เบกกิ้งโซดาเฮ้ยพูดเป็นเล่นมีนี่ไง ธัญพืชอบกรอบ รีบกินสิลูก รอดตายแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะตายเพราะผมง่วง เดี๋ยวผมควรเคลียร์นะ เดี๋ยวลืม เคลียร์ นี่เคลียร์แล้ว เหลือตรงนี้แล้วก็นี่ร้านยา แล้วก็ตรงนี้เคลียร์แล้ว เรียบร้อย6 โมงครับ10 นาที มีรถขยะเฮ้ยสถานีตำรวจครับ มีเชือกให้ปีนด้วย มีธนาคาร ถังน้ำมันเนาะ เอามาก่อนก็ได้ ที่นี่ปิด ค่อนข้างมิดชิดฮะ เฮ้ย ไอเชี่ยเอ้ย โอ้ บ้านะ โอ้โห เพิ่งได้วัคซีนมาเอง นะ ดีมันกัดที่มือครับ แม่งเอ้ยโดนล่อจนได้ โห ดีนะที่อยู่ใน ไอ้นี่พอดีครับ ไอ้นี่พอดีคืออะไรนะ <laughs> อยู่ในโรงพยาบาลครับ เรียกว่าคลินิกแล้วกันถือว่าโชคดีแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าผมเจอยาตอนเนี้ย เริ่มขัดใจแล้วสินะ ว่าทำไมผมถึงไม่หายาสักทีใช่ไหม นี่ไงใจเย็นสิ <laughs> ผมกำลังหาอยู่ ผมต้องหาทางออกอื่นนะ ออกทางนี้ไม่ได้ละ ติดเชื้อแล้ว ไม่รู้ว่าพอกด้วยกระเทียมป่าก่อน ปุ๊บ ไม่มีอะไรเลย ให้ตายเหอะ สงสัยผมต้องเสียสละ ของบางอย่างในตัวละ บ็อกเซอร์แล้วกัน ได้เศษผ้ามาแล้วครับ ฆ่าเชื้อใหม่แล้วก็พันแผลครับ บ้าเอ้ย เพิ่งได้วัคซีนเองได้ใช้ละ ทุ่ม50ครับ ผมคงนอนที่นี่ไม่ได้อะ ตรงนี้เคลียร์ครับ ส่วนสถานีตำรวจค่อยว่ากันแล้วกัน โยโร่ครับ กระโดดเลย ผมว่าน่าจะ work สุด แต่ผมแค้นแม่งว่ะ แต่ไม่ได้อะผมเจ็บ ไปละ แม่งเฮ้ย โอ้โห โอเคเป็นซอมบี้เดินครับไม่กลัว เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า เยี่ยม ไปละจักรยานเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ มีรถแล้ว โอ้ โอ้ ชีวิต โอ้ โอเค ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแผลที่มือเป็นแผลที่อันตรายที่สุด ดูสิ แน่นอนครับ ผมจะไม่สามารถที่จะตีซอมบี้ได้อย่างเต็มแรง ซึ่งผมต้องพักครับ ผมต้องพักจนกว่ามือผมจะหายดีแล้วมันเป็น กัดอะครับ เสียงดังกรวบเลย ดีไม่ใช่ที่คอครับดีที่เป็นที่มือ ถือว่าโชคดีอยู่ แล้วก็แลกกันได้นิตยสารมาเติมเลยครับ ก็ถือว่าผมได้ อ่านแล้วก็ได้น่าจะได้ <laughs> พักทำบ้านแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าเกิดผมออกไปในสภาพแบบเนี้ยไม่น่า work ครับ ผมน่าจะ เสียท่าได้ง่ายๆ ซึ่งตอนนี้ผมเคลียร์2ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว โอเค ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจครับ เดี๋ยว mark ไว้ก่อนแม่ง โคตรสวยเลย ขึ้นไปปุ๊บ ดักรอทางขึ้นเลยนะ หัวหมอจริง โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราต้องมาครับ เพราะว่ามันเป็น food mart น่าจะมี food mart <laughs> food mart <laughs> food mart มันน่าจะมีของดีอยู่ข้างในครับแล้วก็ตรงนี้ผมไว้ที่หลังเลยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าซอมบี้มันกระจุกตัวในนี้หรือเปล่า แม่ง ไม่น่าเลยผมไม่น่าตายใจแบบโง่ๆเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ไอ้รถตู้มันเป็นรถไอ้นี่นี่ สมรรถนะสูงใช่ไหม ผมก็เอาแบตอะไปใส่คันนี้แล้วกลับบ้าน แล้วผมมีแบตเตอรี่ทั่วไปมาใส่คันนี้แล้วกลับบ้าน โอเคแต่ผมต้องหายก่อน ผมต้องหายก่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากรอเวลาแล้วก็ใช้ วัคซีน เพิ่งได้มาแท้ๆเพิ่งได้มาเลย โอ้ ให้ตายเหอะ ฮะโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากที่ผมจะต้องรอจนกว่าแผลผมจะหายแล้วผมถึงจะออกไปลุยได้แต่อาจจะมีคลิปที่แบบว่าผม อยู่แต่บ้าน สร้างบ้านตัดไม้อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามัน ไปลุยไม่ได้แล้วเพราะว่าผมมีโอกาสที่จะ เสี่ยง ที่จะพลาดท่าได้สูงมาก ซึ่งผมต้อง save ตัวเองนะครับ ผมจะไม่ทำอะไรที่มันวู่วามเนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย